โอ้เดี๋ยวมันแม่นเสียงอีหยังอยู่ในป่าเดี๋ยวนี้ ดังแคกแคกอยู่ มันไผมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ เบิ่ง ไปเบิ่งมันก่อนนะ ใส่เสียงแคกๆอยู่ไส ไอ้ แคกๆอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ คนหรือหยัง โอ้ยคนเด้อว่าแต่อีหยัง ห้วยเฮ็ดหยังอะนี่ ไผล่ะ มันมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ โอ้ขุดมัน ปาดโธ่เบิ่งแล้วมันหยังนี่ โอ้ย มันคือหัวงามแท้ โอ้ย หัวงามคักมัน ไผจะขุดเอาเบิดแล้วบ่คือจังได๋ซำนี่
มันเลิกฮะ
ฮะ เลิกก็ขุดตัว
พูดสิไปขุดเครือพุ่น
อ้าว
พุ่นแน่แฮะ วัด
เบิ่งแหน่ หัวมันบักงามหนึ่งซับถิ่มขาดครึ่งพ่อแล้วเพิ่นว่ามันเลิกเพิ่นว่า โอ้ย ไปขุดไสอีกบัดนี้
พูดเจอเก่า เครือตัวต่อไว้พุ่น
อีหยังนี่มันขุดอีหยังนี่มีค้องเลยนี่ โอ้ยค้องปูนเด้อนี่ ค้องปูนครับนี่
มันโอนอยู่นี่
บ่ได้ดอกขุดบ่เข้าดอกค้องปูน สิไปทางใดบัดนี้
โอ้ยขุดเครือนั่น
โอ้หมุนปลาไปเลยบ่ ตัวนี้เอาบ่ได้บ่นี่ นี่หมูมันนี่
หืม
หมูหัวนี่นี่
บ่มันขุดผิดมัน
โอ้ยเสียดายเด้บัดนี้ เขาก็ขุดลงคือสางหุ่นบ่แม่นบ่ ไปหมุนปลาไป
มันหักที่แรกแล้วก็มัน
มา ไปเบิ่งเบิ่งเครือใหม่สิเป็นจังไดไห้อยู่ไสบัดนี้ สิไปทางใดบัดนี้
อืม
สิไปทางใดค่อยสิไปได้ เออเออเออ
ต่อไว้พุ่น
โอ้ น้ำหมึกเล็บแมวก็เพราะน้ำหมึกเล็บแมวบัดนี้ อย่าแกจะไปขุดหยังเงินปูนคักๆเด้อนั่น ข้องปูนใส่มันสิหูมีมัน
อืม กำลังออก
แม่นมันบ่น้อบัดนี้ ขุดเครือยานางวะเป็นแนวนี้
มันแบบบ่เจาะที่แรกเลย
อ้าวหมู่เฮาสิ อันนั้นได้จังไดบัดนี้ เจ้าสิเฮ็ดได้จังไดมันสิขุดได้บ่ปูน
เสาะขึ้นไปนั่นอันปูน
ไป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 พุ่นเบิ่ง เครือพุ่นเบิ่ง ไสหังว่าขุดแถวนี้ บ่ได้บ่ โอ้ยได้พอต้มให้บ่น้อบัดนี้เนาะ โอ้นี่เครือหนึงเครือหนึงนี่ นี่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  เห็นแล้วนี่เงาหนึง นี่ โอ้ย คนกับของเครือเพราะคนบัดนี้ เอาไปใส่หมูมันไว้ก่อน ไหนมาแล้ว ใส่หมูมันไว้ก่อน โอ้ บุกป่าออกมา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมูมัน มื้อนี้มาซื้อย่างมาขุดมัน พี่หมูมันอยู่พี่ ได้เต็มถุงแล้ว อาด งามๆเลยมื้อนี้ ได้เต็มถุง หัวใหญ่ๆ